โอ้ย สวัสดีค่ะเด็กๆโหยวันนี้คุณครูเดินทางไปข้างนอกมานะคะไปทำธุระข้างนอกค่ะแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยเนี่ยโอ้โหขึ้นรถไฟฟ้า แล้วก็ไปต่อรถแท็กซี่โอ้โห ไปหลายอย่างเลยใช้ยานพาหนะหลายอย่างเลยเอ๊ะเด็กๆคะเวลาที่เด็กๆเดินทางเนี่ยเด็กๆใช้ยานพาหนะอะไรบ้างคะ เอ๊ะงงละสิยานพาหนะคืออะไรนะ วันนี้คุณครูก็จะมาพูดคุยกับเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะนะคะก่อนอื่นขอวางกระเป๋าก่อนนะคะโหเหนื่อยมากๆเลยค่ะเด็กๆ อ้าวเด็กๆสงสัยไหมคะว่ายานพาหนะคืออะไร ยานพาหนะก็คือ สิ่งที่พาเราเดินทางไปยังที่ต่างๆได้ เช่นรถยนต์ รถเมล์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน เรือเครื่องบิน อ้าวแล้วเด็กๆล่ะคะ เวลาที่เด็กๆเดินทางไปยังที่ต่างๆอย่างเช่นไปต่างจังหวัดหรือเวลาที่จะเดินทางมาโรงเรียนหรือเวลาที่จะไปซื้อของ เด็กๆใช้ยานพาหนะอะไรบ้างคะ ทีนี้คุณครูก็มีรูปยานพาหนะมาให้เด็กๆดูนะคุณครูว่าเด็กๆรู้จักแหละแต่ว่าบางทีก็นึกชื่อมันไม่ออกว่ามันคืออะไรนะเอาภาพแรกเลยค่ะ มันก็คือ รถยนต์นะคะเอ๊ะรถยนต์มีกี่ล้อเด็กๆรถยนต์ที่เรานั่งอ่ะเขาเรียกรถเก๋งอ่ะมันมีกี่ล้อลองดูสิคะ เอามี4ล้อนะเอารถต่อไปเลยรถต่อไปเอารถก่อนนะเอารถก่อน มันคือรถจักรยานยนต์หรือที่เด็กๆเรียกว่ามอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะ มอเตอร์ไซค์เนี่ยเรานั่งได้กี่คนนะ โอ้ได้ 2-3 คนเนาะจริงๆแล้วเขาให้นั่งแค่2คนนั่นแหละแต่บางทีไอ้ความที่เราเป็นเด็กตัวเราเล็กแม่เราพาเราไปส่งที่โรงเรียนก็อาจจะให้นั่งไป3คนนะคะเอ๊ะมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีกี่ล้อคะ อ้าว2ล้ออ้าวดูต่อดูต่อดูต่อ รถอะไรคะเด็กๆมันก็คือรถจักรยานนะจักรยานมีกี่ล้อนะ มี2ล้อเหมือนมอเตอร์ไซค์เลยเนาะแล้วอะไรที่จักรยานกับมอเตอร์ไซค์ต่างกันคะ เอาจักรยานเนี่ยไม่ต้องเติมน้ำมันนะใช้แรงถีบถีบถีบไปก็ถึงใช่ไหมมอเตอร์ไซค์ล่ะไม่เติมน้ำมันได้ไหม เอ้าได้นะบางคันก็ไม่ได้เติมน้ำมันแล้วนะเดี๋ยวนี้เขาเรียกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เนาะจักรหรือเรียกจักรยานไฟฟ้าเนาะอ้าวเขาใช้เสียบปลั๊กไฟเอาแล้วก็ชาร์จไปในแบตเตอรี่ให้เป็นพลังงานแล้วก็นั่งไปได้แต่ว่า เวลาที่เราใช้จักรยานเนี่ยเราต้องถีบใช่ไหมแต่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากับมอเตอร์ไซค์ที่เด็กๆนั่งเนี่ยใช้พลังงานจากไฟฟ้ากับน้ำมันเนาะอ่ะไปดูอีกมีอะไรอีกนะเอารถคันใหญ่ๆคันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรคะ รถบรรทุก มันเป็นยังไงลูก มันก็มีหลายล้อเพราะว่ามันต้องขนของหนักๆแล้วเอาไปส่งในที่ไกลๆมันเลยต้องมีหลายๆล้อไว้ช่วยกันนะเด็กๆสังเกตนะคะว่ารถคันไหนที่ต้องขนของที่หนักมากๆเนี่ยเขาก็จะมีล้อที่ใหญ่และมีจำนวนล้อเยอะอ้าวไปดูต่อ รถอะไรเด็กๆวิ่งอยู่บนรางนะ มันไม่ได้วิ่งไปไหนก็ได้นะมันต้องวิ่งบนรางรถอะไรคะรถไฟใช่ไหมนี่คือรถไฟ ดูแถวหลักหกนี่ก็จะเห็นรถไฟวิ่งด้วยถ้าใครไม่เคยเห็นนะบอกคุณพ่อนะขับมอเตอร์ไซค์ขับรถจักรยานอยู่นะพาเด็กๆไปดูซิที่ริมทางรถไฟเนี่ยก็จะเห็นรถไฟวิ่งผ่านเนาะแล้วล้อของรถไฟเนี่ยเขาก็ทำจากเหล็กนะมีอันนึงค่ะเด็กๆนี่คือรถไฟเหมือนกันที่หลักหกเราก็มีแต่มันวิ่งอยู่บนท่านบนนะเขาเรียกรถอะไรคะ เอารถไฟฟ้าอ้าวต่อสินอกจากบนบกแล้วมันก็ยังมีอีกนะ ภาพนี้ เรือ เรือมีล้อไหมเด็กๆไม่มีเพราะว่าเขาไม่ได้วิ่งบนพื้น เขาลอยอยู่ในน้ำเนาะอ้าวต่อมา ยานพาหนะอันต่อมาคืออะไรนะเด็กๆดูสิ โอ้ เหมือนนกเลย เครื่องบินนั่นเอง เด็กๆรู้จักเครื่องบินไหมคะอันนี้ก็เป็นยานพาหนะเหมือนกันแต่ว่าพาเราบินขึ้นท้องฟ้าไปอย่างที่ต่างๆแล้วเด็กๆล่ะคะเด็กๆรู้จักยานพาหนะอะไรบ้างแล้วเคยขึ้นยานพาหนะอะไร มีลักษณะรูปร่างเป็นยังไงมีเสียงเป็นยังไงนะ ยานพาหนะแต่ละอย่างก็มีเสียงไม่เหมือนกันนะ สำหรับวันนี้ให้เด็กๆไปลองดูนะคะไปลองคิดดูว่ายานพาหนะที่เราเคยขึ้นและพาเราไปยังที่ต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ แล้วเมื่อเด็กๆคิดได้นะคะให้เด็กๆนะคะวาดรูป แล้วก็อัดคลิปส่งมาเล่าให้คุณครูฟังนะว่ายานพาหนะที่เด็กเคยนั่งเนี่ย มีอะไรบ้างแล้วเด็กเคยนั่งไปที่ไหนนะเล่าให้คุณครูฟังหน่อยอยากรู้จังเลย